คลิปนี้สำหรับ จะทำคลิป ให้ ให้เพื่อนนะคะ ที่เป็นตัวแทนทีมงานกับ แม่นิดอยู่คนหนึ่งอ่ะ วันนี้ อย่าลืมนะ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ว่าต่อไปนี้หนูจะกล้าออกหน้า TikTok สมมติว่าหนูตอนนี้หนูยังไม่กล้าออก TikTok พี่จะบอกเสมอว่าให้ไปหาซื้ออะไรมาแต่งหน้าให้สวยๆ แล้วหนูก็แบ่งเวลาทำ แล้วหนูก็เขียนเป้าหมายเลยว่า หรือเพื่อนๆติดตามที่เห็นคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ พิมพ์คอมเมนต์ทักทายกันได้ค่ะ นะ วันนี้เราจงอยู่ใกล้คนที่ขอบคุณเราค่ะ เวลาเราจะทำอะไรอยู่ใกล้คนที่เขาขอบคุณเรา เวลาเราทำอะไรดีๆใน TikTok เนี่ย อยู่ใกล้คนที่เขาขอบคุณบอกรักเรา คือเขาเห็นคุณค่าในตัวเราที่เราทำความดีให้เขาค่ะ แต่ใครใน TikTok นี้หรือก็แล้วแต่ที่เขาไม่ได้ขอบคุณ ที่เราทำความดีให้เขา เราจงอยู่ห่างพลังงานลบๆนะลูกนะ หนูพยายามเลย หนูอย่าไปเสพ เรื่องราวลบๆ เสพแต่สิ่งที่หนูปรารถนาเท่านั้น เช่นวันนี้หนูบอกว่า ไม่กล้าที่จะออกหน้า TikTok ใช่ไหมลูก ไม่กล้าก็ต้องกล้า บอกกับตัวเอง กดปุ่มอัดคลิปแบ่งปันเลย เล่ายังไง สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์นะ หนูจะแบ่งปันในเรื่องของการอธิษฐานจิต ตอนที่หนูขายมะพร้าวยังไม่ได้อะหนูไม่เคยรู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลมาเลย แต่อยู่ดีทำไมขายมะพร้าวหมดอ่ะ นั่นแหละ ลองคิดดู คนที่เขาขายมะพร้าวอยู่อ่ะ แล้วเขาขายไม่หมดอ่ะหนู แล้วเขามาเจอหนูอ่ะ เขาจะรู้สึกขอบคุณหนูขนาดไหน เขาเอาเคล็ดลับที่เอาไปขายมะพร้าวต่อ แล้วเขาขายมะพร้าวหมดทั้งสวนอ่ะ เปิดเพลงคลาสสิกก็ได้นะทุกคน ใครที่อยากปรับอารมณ์นะ ให้เปิดเพลงคลาสสิกแล้วก็นอนฟังค่ะ แล้วก็อธิษฐานจิตสบายขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นแหละ อยากดึงดูดเงินได้ไหมล่ะ ทำให้ตัวเองสบายเข้าไว้ แล้วหนู หนูดึงดูดเงินจากผัวห้าหมื่นบาท ได้อย่างไร ผัวให้เงินห้าหมื่นบาทอะมีที่ไหนวะ ผัวโคตรเมียมันโคตรโชคดีเลยอะ ผัวให้เงินห้าหมื่นบาทอะ หนูก็สอนเพื่อนเขา ทำยังไงผัวถึงรักถึงหลงถึงให้เงินห้าหมื่นบาทขนาดนั้นน่ะ ผู้หญิงบางคนไม่ได้นะน้อง